วันนี้จะเอาเทคนิคเกี่ยวกับสเกลมาฝากกันนะครับ เทคนิคกีตาร์นะครับในแนว Flamenco ที่มักจะใช้กันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเรียกตรงๆในโหมดของมันเลยนะฮะผมก็เอามาฝากกันที่รู้นะฮะจะเรียกเป็นสเกลมาในโหมด Phrygian นะครับอย่างเช่นในในคีย์ A minor แบบนี้ อ่ะหรือว่า C Flamenco เนี่ย พอเป็นโหมดเอ่อ Phrygian มันจะเริ่มด้วยคอร์ด E เห็นนะถ้าเราเนี่ยทั่วไปเราจะเริ่มด้วย A minor หรือว่า C นะครับโอเคทีนี้สเกลเนี่ยก็คือสเกลพื้นฐานเลย มันจะเรียกว่ามันจะเรียกว่า E Phrygian ทีนี้เวลาไล่สเกลก็คือสเกลของ C หรือว่า A minor นี่เองก็คือตรงนี้เห็นไหม นะ อ่าถ้าเป็นในลักษณะของ B minor ถ้า Flamenco มันจะเรียกเป็นอันนี้ F sharp Phrygian จะเป็นแบบนี้ โอเคเหมือนกันกับตรงนี้ E ใช่ไหม อันนี้ อ่าทีนี้ตรงนี้ก็คือ เป็นสเกลของของ D หรือว่า B minor นี่เองนะครับเนี่ย แล้วก็มันจะมาจบด้วยคอร์ดนี้อีกที อ่าเหมือนกับ A minor จะมาจบที่ E นะครับก็สรุปก็คือเป็นสเกลในคีย์ C หรือว่า A minor นี่เองนะฮะโอเคจบตรงนั้นทีนี้สเกลที่จะใช้อ่าเมื่อกี้ เราจะเข้าใจง่ายสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะครับก็คือเอ่อ เราจะพูดชัดๆเลยทีนี้ก็คือสเกลใน C major หรือว่า A minor ใช่ไหม แต่เราจะไล่ทั้งหมดทั้งหกสายก็คืออันนี้ นะ อ่าหรือเราจะไล่แค่เริ่มแรกถ้าเราเริ่ม C เราก็ไล่จาก C เลย อ่าหรือเราจะเริ่มจาก A อันนี้ โอเคผมให้ช้าอีกที นะ อ่านี่ที่เป็นพื้นฐานเลย เห็นนะ อ่า และคืนกลับ โอเคทีนี้ถัดไปเป็นลักษณะของ Harmonic Minor แต่ชื่อชื่อที่เขาเรียกเฉพาะมันนะโอเค คราวนี้ ถ้าเราเริ่มจากสายที่ที่ที่หกก็คืออันนี้นะ แต่เราเราจะไม่ใช้ G ตรงนี้เราจะมาเล่นเป็น G sharp ก็คืออันนี้ เนี่ย มันก็จะเป็น Harmonic Minor นะ ทีนี้ อ่า นะ อ่าจะมาต่อตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเคถ้าเราเริ่มจาก A เนี่ย A B C D สายที่สี่แล้วก็ E F G A B C D E F ทีนี้ G sharp นะจะมาต่อตรงนี้ก็ A หรือหยุดแค่นี้แล้วแต่ นะ โอเคคราวนี้อีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ เริ่มจาก E F G แล้วก็ G sharp นะ เห็นนะ E F G แล้วก็ G sharp อ่าทีนี้ไปที่ A นะ อ่า E F ทีนี้สายที่สาม อ่าทีนี้ G sharp เห็นนะ A อ่าถัดไป B C D E F G G sharp คืนกลับ โอเค เมื่อกี้ผมบอกไปให้ สามลักษณะนะฮะก็คือธรรมดาแบบนี้ นะ อ่าอันที่สอง harmonic minor อันที่สามอันนี้ เห็นไหม โอเค